สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Little Few Channel นะคะ วันนี้ก็มาหน้าสดอีกแล้วนะคะทุกคนก็จะมาทำคลิปแต่งหน้ากันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
มาค่ะ ตัวแรกนะคะก็เป็นโทนเนอร์ค่ะ ลงไปนะคะ ตบตบตบไปนะคะ หรือจะใช้สำลีก็ได้นะคะ ปรับสภาพผิวค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นวิตามินซีนะคะ ผสม hyaluronic acid ค่ะ ชอบมากๆเลยนะคะ เพิ่งได้มาเมื่อวันที่สามนะ ก็ใช้มาถึงวันนี้นะคะ รู้สึกว่าผิวตึงเต่งมากทุกคน ดีงามมากนะคะ หลังจากที่เราลงบำรุงกันไปแล้วนะคะ ก็มาลงกันแดดกันค่ะ ตัวนี้จะเป็น Phyto ยู วี Protect นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกกันแสงหน้าจอโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะทุกคน มาเริ่มตัวนี้กันเลยนะคะ เป็นรองพื้นนะคะ ซึ่งเป็นชุด Youth Extend Lifting Smoothing Foundation นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของ Artistry นะคะ ช่วยให้ผิวเนี่ยดูยกกระชับขึ้นได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยอำพรางเส้นบางๆที่ริ้วรอยได้ในทันทีเลยนะคะ ใช้ไปเนี่ยผิวจะเรียบเนียนขึ้นด้วยล่ะค่ะทุกคน หลังจากที่เราลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเซตรองพื้นด้วยแป้งฝุ่นนะคะ จะดูว่าทั่วไม่ทั่วนะคะเอาหลังมือมาถูได้ค่ะทุกคน
这次我真的睡着了。
ต่อไปเรามาสร้างมิติให้ผิวหน้านะคะ โดยทำ shading ค่ะ ซึ่งฟิลเอาอายแชโดว์นะคะ สีเข้มที่สุดเนี่ยค่ะ มาทำการเฉดเพื่อให้เป็นมิติของกรอบหน้าค่ะทุกคน ต่อไปก็จะมาลงเปลือกตากันนะคะ โดยใช้สีที่อ่อนที่สุดใน palette นะคะ มาลงเลยค่ะ ซึ่งอันนี้เป็น palette Spice Blonde นะคะของ Signature Color Eyeshadow Quartz ค่ะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลอย่างที่เห็นนะคะ ในเซตของ Revolution นะคะ ลงทั้งบนทั้งล่างของตาเลยจ้า แล้วก็มาเพิ่มความวิ้งให้ดวงตาด้วย palette นี้เลยค่ะ เพิ่มสีส้มให้เปลือกตาด้วยสีนี้เลยค่ะ ในเซต Revolution นะคะ เพิ่มความวิ้งอีกครั้งนะคะ ด้วยสีอ่อนในเซตเลยจ้า ก็ทาลงไปกลางเปลือกตาเลยนะคะ มาคัดเบ้าตานะคะ ด้วยสีที่เข้มที่สุดนะคะ ทาไปด้านหลังของตาเลยนะจ้าแบบนี้เลย ต่อมาเราก็มากรีดอายไลเนอร์นะคะฟิวจะใช้ Artistry Studio นะคะ ตัวนี้มันก็จะไม่ดูดำมากนะคะทุกคน สีก็จะออกเทาๆประมาณนี้นะ เพิ่มความวิ้งของหัวตาจ้า เสริมดั้งกันต่อเลยนะคะทุกคน <laughs> มาเขียนคิ้วกันค่ะฟิวก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ก็ปลายหัวมันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ก็ทาไปเลยจ้า เป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ อืม เสร็จแล้วก็มาปัดมาสคาร่านะคะ ฟิวใช้ตัวนี้เลยค่ะ ชอบมากๆเลยนะ เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกนะคะ ตัวนี้นะคะ มันจะช่วยยกโคนขนตานะคะ ทำให้ขนตาเนี่ยเรียงเส้นสวยนะคะทุกคน แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะให้ขนตาดูหนา ตัวนี้ก็สามารถเพิ่มความหนาให้ขนตาเราได้ด้วยนะคะ โดยการที่เราหมุน บิดไปเลยนะคะ บิดอย่างนี้เลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ มันก็จะสั้นลงใช่ไหม มันก็จะทำให้ตาของเราเนี่ยค่ะ มีความหนามากขึ้น
这一次
ขนตานะคะไม่ใช่ตาเรานะ
我真的睡着了。
<laughs> แหม่เลอะอีก ปังไม่ไหวเลยนะทุกคน ต่อมานะคะก็จะใช้ลิปตัวนี้เลยจ้า ซึ่งไม่มีขายแล้วนะทุกคน ไม่ต้องตามหานะคะ ก็ทาลงไปเลยจ้ะ เลิศไหมคะ ต่อมานะคะ เพิ่มความฉ่ำวาวให้ลิปสติกหรือสีปากของเรานะคะ ด้วยเจ้าตัวนี้เลยจ้า ไหนๆน้องลิซ่าก็มาแรงนะคะ ก็ขอเติมให้เป็นน้องลิซ่านิดหนึ่งนะคะทุกคน ก็ปัดแก้มนะคะ ไฮไลท์นิดสักหน่อยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์สำหรับลุคนี้นะคะทุกคน
โอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือ finish look ของวันนี้นะคะ ก็ ไม่ได้แต่งหน้าโชว์เลยนี่คือครั้งแรกนะคะทุกคนก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ก็ยังไงนะคะก็ ไปแต่งตามๆกันได้นะคะ เครื่องสำอางน้อยชิ้นนะ น้อยไหม <laughs> ก็ที่แน่ๆนะ ประทับใจเจ้าตัวนี้มากเลยนะคะ ก็คือเป็นรองพื้น Youth Extend นะ ซึ่งก็ปกปิดนะคะได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะที่ประทับใจอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือวันก่อนที่ฟิลได้แกะกล่องไปพร้อมๆกับทุกคนนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นวิตามินซี เอช เอ นะคะ Hyaluronic Acid นะคะ ผสมกับวิตามินซีสดนะคะ คือชอบมากๆ รู้สึกว่าผิวอะใสขึ้นมากๆเลย แล้วก็แบบ เออ หน้าเต่งหน้าตึงอ่ะ แบบ ใครที่เคยลองใช้นะคะ ก็มาเม้นต์กันได้นะว่าใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ชอบมากๆเลยนะ โอเคค่ะทุกคนก็หวังว่า เอ่อคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ที่ฝึกแต่งหน้าใหม่ๆฟิวก็ฝึกแต่งหน้าใหม่เหมือนกันนะ ก็ฝากช่อง Little Few นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
I don't care their opinion on the way we should be.